สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าเครื่องแลกเหรียญ นะครับ ก็คือการตั้งค่าเหรียญต่างๆนะฮะ ก็อันนี้เป็นเครื่องแลกเหรียญที่มีทั้งตัวรับแบงค์แล้วก็มีตัว QR code ด้วย นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องจำนวนเหรียญที่มีอยู่ในเครื่อง นะถ้าจำนวนเหรียญตรงนี้เนี่ย ต่ำกว่า ยี่สิบ บาทปุ๊บเนี่ยก็คือมันจะทำการ off หยุดการทำงานเพราะว่าเหรียญอาจจะไม่พอจ่ายได้ นะครับ แล้วก็ รับเฉพาะแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแล้วก็แบงค์ร้อย ส่วนตัว คิว อาร์ เนี่ย งดสแกนในช่วง ยี่สิบสาม ถึงตีหนึ่งเพราะว่าธนาคารปิดปรับปรุงระบบ แล้วก็สแกนได้ไม่เกิน สามร้อย บาท เพราะว่าถ้าเกิน สามร้อย บาทปุ๊บมันจะไม่จ่ายเหรียญออกมานะครับ เราก็มาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ก็ง่ายๆครับ อันแรกก็คือเราเอาตัวนี้มาลอง เพราะว่าเราจะนับเหรียญปุ่มแรกกดสองครั้งมันจะนับเหรียญ ก็จะนับเหรียญ มันก็จะโชว์จำนวนเหรียญออกมานะฮะก็เรียบร้อยแล้ว เรารอให้เครื่องหยุดแล้วเราค่อยใส่เหรียญกลับเข้าไป ตอนนี้เครื่องมันนับได้สามสิบหกเหรียญ นะฮะ เครื่องมันนับได้สามสิบหกเหรียญเราก็ใส่เหรียญกลับเข้าไป สมมุติ ปุ่มแรกปุ่มนับเหรียญกดสองครั้ง ปุ่มที่สองคือปุ่มลดเหรียญทีละสิบ ปุ่มที่สามคือปุ่มเพิ่มเหรียญทีละสิบ วิธีการใช้งานก็คือสมมุติเรานับเหรียญเรียบร้อยแล้ว ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเหรียญเข้าไป สมมติเอาเงินมาห้าร้อยบาทใส่เข้าไปข้างใน นะเติมเงินเข้าไปห้าร้อยบาท ตอนแรกเหรียญมีสามสิบหกเราจะต้องเพิ่มเหรียญเข้าไปอีกห้าสิบเหรียญเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือกดปุ่มที่สามค้างไว้ ค้างไว้จนตัวเลขห้าสิบ พอห้าสิบปุ๊บมันก็จะไปบวกกับสามสิบหกเดิมเป็นแปดสิบหก นะฮะ แต่ถ้ากรณีที่เรากดเกิน สมมุติเหรียญจริงมีเจ็ดสิบหกเราต้องการลดเหรียญลงไปสิบเราก็กดปุ่มที่สองค้างไว้ สิบเหรียญมันก็จะหักออกสิบเหรียญ นะครับ ก็แค่นี้ก็คือเป็นวิธีการตั้งค่าเหรียญแล้วก็ตัวตู้เนี่ยจะมี พุกสามารถใส่พุกเหล็กสี่มุมได้ก็ใช้พุกขนาด สองหุ่นครึ่งก็ได้นะครับ มันจะแน่นหนา แล้วก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่กล่องใส่ธนบัตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นฝาปิดเหรียญเวลาเราไม่ใช้งานเราสามารถปิด คัทเอาท์ของเครื่องตรงนี้ได้นะครับ ก็คือจะทำอะไรต่างๆเราก็ปิดระบบนะครับ แล้วก็ตัวล็อก จะมีด้านหน้าสองจุด นะครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีเพิ่มความแข็งแรงอีกหนึ่ง สอง แล้วก็สามเป็นห้าจุด นะครับ แค่นี้นะครับ เครื่องแลกเหรียญก็ วิธีการตั้งค่าก็จบแล้วครับ